เนี่ยสภาพแบบช่องอื่นอะเวลาที่เขาสอนเขาเนี่ยเขาจะเตรียมตัวกันมาดีมาก เขาจะแบบใส่ <laughs> ใส่เสื้อเชิ้ตใส่สูทเนาะบางบางช่องคือใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตใส่อะไรอย่างนี้เลย แล้วคือผมนี่สภาพครับคือเสื้อยืด อันนี้มันคือชุดทำงานของผม <laughs> หัวเปียกมาเลยครับเมื่อกี้ฝนตกหนักมากก็เลยคิดว่าอืมมีไฟละมีไฟสอนละเลยมาสอนดีกว่า วันนี้ครับตามที่เห็นในหัวข้อตรงหน้าปกนะครับเป็นในเรื่องของการทำ Database นะครับให้กับทาง Company หนึ่ง Company หรือว่าบริษัทบริษัทหนึ่งเนาะเราลองจินตนาการดูครับว่าสมมุติเราเป็น ดี เอ หน้าใหม่แล้วเอ้ยเขาจ้างเราเนี่ยมาเฮ้ยช่วยทำ Database ให้หน่อยได้ไหมไหนๆก็เป็น ดี เอ แล้วแต่ก็ต้องพูดตามตรงนะว่า ดี เอ อะ Data Analyst มันไม่ได้แบบทำ Database กันเป็นหลักเป็นแหล่งขนาดนั้น เราจะไปทำพวก Visualize ทำพวกอะไรแบบนี้ซะมากกว่า ซึ่งแน่นอนครับว่าที่ผมมองไปเมื่อกี้ <laughs> ฝนมันตกอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเออซึ่งแน่นอนครับว่า ดี เอ เนี่ยจริงๆก็ควรจะมีความรู้ในส่วนของการนำทำ Database บ้างใช่ปะทำ Database เล่นกับ Database ลบบวกลบคูณหารหาค่านั่นค่านี่อะไรเงี้ยดึง extract gator อะไรเงี้ยจากทาง Database ได้บ้างใช่ไหมอืมอาจจะใช้แบบ SQL หรือไม่ใช้ SQL ก็ได้ แต่วันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของการทำโดยการใช้ SQL กันครับผมอืมซึ่งแน่นอนว่าเราจะมาลองไล่ดูไปทีละอัน สอง อันกัน วันนี้ครับแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นในส่วนของเป็น SQL Online ครับผม SQL Online เนี่ยเป็นเหมือนโปรแกรมเขียนภาษา SQL เป็นแบบแบบตัวรัน SQL ที่อยู่ในนี้เลย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันฟรี แล้วก็เอาไว้ฝึกลองใช้อะไรอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่ตัว Database จริงๆ หรือว่าไม่ใช่โปรแกรมจริงๆที่เอาไว้เชื่อมโยงกับ Database จริงๆ อะไรแบบนี้ มันเป็นตัว demo ตัวทดลองตัวอะไรแบบนี้ เราก็สามารถลองเล่นในนี้ได้ วันนี้ผมจะไม่ได้มาสอน basic เนาะจะเป็นการสอนในส่วนของการสร้าง และแน่นอนครับผมอาจจะจำไม่ได้ทุกอัน เพราะฉะนั้นผมจะเปิดดู syntax หรือว่าดูโค้ดของตัว SQL ไปด้วย เหมือนทำไปด้วยกันนั่นแหละหนึ่งบริษัทใช่ไหมครับ การจะเป็นมีบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีพนักงานใช่ปะก็จะเป็น employee data ใช่ผมลืมเปลี่ยนหน้าจอ <laughs> เอ้ยงุนงิดด้วยอ่ะเรามาดูกันนะครับผมเรา <laughs> คือผมสอนไปพักหนึ่งละอืมผมสอนไปพักหนึ่งละ <laughs> ผมสอนไปพักหนึ่งแล้วแต่ว่าผมไม่ได้สลับหน้าจออ่ะตอนนี้ผมกลับหน้าจอเรียบร้อยใช่ไหมทุกคนน่าจะเห็นหน้าจอตอนนี้อ่ะทีนี้ผมอธิบายตั้งแต่แรกย้อนไปใหม่ทีนี้ครับเรากำลังจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า table นะครับผม table เนี่ยเป็นเหมือนกับตารางตารางชุดข้อมูลมีอะไรบ้าง ในนี้ก็จะมี employee ใช่ไหมมีข้อมูลของพนักงาน มีข้อมูลในส่วนของทีมทีมอะไรบ้าง มี customer ใช่ไหมครับมีลูกค้าของเรา มี product สินค้าของเรามีอะไรบ้าง order ครับมีการสั่งซื้อคำสั่งซื้อจากลูกค้าเรามา มี supply ครับผมอาจจะเป็นตัวเล็กดีกว่าเพราะว่า SQL มันเป็น case sensitive เนาะมันอาจจะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่แบบถ้าเราพิมพ์ผิดอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รันเนาะมี supply ครับที่เป็นเหมือนคู่ค้าของเราครับมี financial transaction เนาะมีการเงินหมุนเวียนเงินเข้าเงินออกอะไรอย่างงี้ของบริษัทแล้วก็มีโปรเจกต์เพราะว่าแต่ละบริษัทเนี่ยมันมีโปรเจกต์อะไรโปรเจกต์ใช่ไหมโปรเจกต์ที่ใช้ในการหาเงินอะไรแบบนี้แล้วก็ document ครับเอาไว้เป็นแบบสถานที่เก็บเก็บ document มาอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้ทีนี้ครับเราสร้าง table มาประมาณเท่าไหร่เนี่ย table เรามีทั้งหมด table มีทั้งหมด เก้า table ใช่ไหมครับ จะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า database ของเรา ก็คือ database ที่ชื่อว่า name dot com แล้วกัน อันนี้เป็นชื่อ database เนาะ database แล้วก็ table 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 อย่างนี้ครับนึกออกไหมครับ ผมตั้งชื่อบริษัทว่าบริษัทชื่อนะครับผม บริษัทชื่อเนี่ย King Corporation แล้วกัน King C O R King Corp นี้แล้วกันเนาะ King Corporation เนี่ยมีข้อมูลอยู่ประมาณ เก้า database ที่อยู่ข้างใน เก้า table ที่อยู่ข้างใน หนึ่ง database คือ King of Database แบบนี้ แล้วก็มีพวกเนี้ยซ่อนอยู่ข้างใน เป็นแบบเป็น table เป็น table ที่อยู่ข้างในนะครับผม อ่า นี่ครับผม ผมทำให้ดูเฉยๆอืม เรายังไม่ได้สร้างกันเนาะ เนี่ยคือตัวหน้าตาของ Database เราที่มันจะมีเนาะ เราจะเริ่มสร้างกันที่ทีละอันครับผม อันแรกครับผมจะเป็นการสร้าง table ใช่ไหมครับ ก็ create table เลย คำสั่งคือ create table ครับผม แล้วก็ชื่อ table ครับ เราชื่อว่า employee เนาะ employee ถูกต้องไหม เปิดวงเล็บครับ แล้วก็ตั้งชื่อหนึ่งอ่าคอลัมน์หนึ่งชื่อว่าอะไร employee underscore id นะครับผม โดยให้ชนิดของข้อมูลเป็น integer int ละกัน integer ได้ไหม ได้ สองครับผมเป็น first name จำไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสร้าง first name นี่เป็น text ถ้าเราสร้างไอตัวชื่อคอลัมน์นะครับเป็นตัวพิมพ์เล็กเราก็จะใส่พิมพ์เล็กทั้งหมด เราจะไม่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรแบบนี้เนาะสลับกันไปสลับกันมามันจะทำให้เรางงเอง ถ้าเกิดว่าจะใส่จำนวนตัวอักษรครับห้าสิบตัวอะไรอย่างงี้ก็ได้คงไม่มีใครชื่อเกินนี้หรอกมั้งอ่าห้าสิบตัวอะไรแบบนี้เพิ่มอีกหนึ่งฟังก์ชันครับอันนี้ auto increment เป็นการเพิ่มครับสมมุติว่าเรา add หนึ่งคนเพิ่มเข้ามาใช่ไหม add หนึ่งคนเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะบวกเลขไปให้สมมุติว่าพนักงานคนที่หนึ่ง add เข้าไปในระบบจะชื่อว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับหนึ่งเนี่ยแล้วก็คนที่สองเรา add เข้าไปไอ้ตรงนี้อาจจะไม่ต้อง add มันก็ขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์สองอย่างเงี้ยครับผมเป็นการ auto increment คือเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเนาะแล้วก็ first name date ไม่ใช่ดิ join date แล้วกันอ่า join date ครับผม แล้วก็อะไรอีกดี position อุ้ย position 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 นี่ก็เป็น text เหมือนกัน ห้าสิบ ชื่อตำแหน่ง join date เริ่มวันไหน อ่า salary ครับ salary number อ๋อนำอ่า salary มันอาจจะมีทศนิยมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอาเป็น decimal ดีกว่า decimal อืมหมดละ ผมว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอ ปิดวงเล็บครับ แล้วใส่ตัวหนึ่งตึกอย่างนี้เข้าไป ไม่รู้จะรันได้หรือเปล่านะ ผิดครับผม รันไม่ได้ auto increment syntax ทำไม เพราะว่าอะไร เนี่ย auto increment ทำไมนะเอ่อ number ไม่ใช่ integer หรือว่าต้องพิมพ์เป็นตัวอย่างนี้ไป ไม่ได้ เนี่ย auto increment ถ้าผมเอา auto increment ออกอะได้แล้ว แต่ที่ผมอยากรู้คือทำไมมันใส่เป็น auto increment ไม่ได้เอ่อต้องหา why auto increment can be used in SQLite Keyword change behavior of row with select algorithm is not allowed อ่า is not allowed โอเค งั้นไม่เป็นไรครับงั้นก็เราไม่ต้องใส่ <coughs> เนี่ยครับ เราได้หนึ่ง table แล้ว <coughs> นั่นสำลักน้ำลายตัวเองซะแล้ว ครับผม ต่อไปเราจะสร้างครับ create table เหมือนเดิม ต่อไปครับ create table ครับ department แล้วก็เปิดวงเล็บครับผมเป็น department ไอ ดี ครับ เป็น int เหมือนเดิมครับ แล้วก็ department name อันนี้เป็น text แล้วกัน uh, department หมดละ มันก็มีอยู่แค่เนี่ย department ต้องมีอะไรอีก run ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เราได้อันที่สองมาแล้ว แต่ว่ามันทุกคนเห็นในตรง demo นี้นะครับ demo เราไม่ได้ใช้ทำอะไร เรา drop ออกไปก็ได้ครับ drop มันก็คือลบมันทิ้งครับ โยน drop table demo หรือเราลองหาก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อย drop อ่า select from demo oops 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 run ไม่มีอะไรเลย drop ไปเถอะครับ <laughs> drop ไปเลย drop ไปเลย โอเค มันหายไปแล้ว ตอนนี้ในส่วนของ King Corporation ของเราเนี่ย อยู่ที่มีสอง สอง table แล้วที่อยู่ใน database ของเราเนาะเหมือนเดิมครับ ลุยลุยลุย create ครับ table <coughs> customer เปิดวงเล็บครับ customer ไอ ดี ไปเลย int ครับผม แล้วก็ customer name oops oops เป็น text customer customer name customer email แล้วกัน text เหมือนกันครับผม customer amount อันนี้เป็น int decimal ได้ไหม เพราะว่าลูกค้าใช้จ่าย decimal ครับผม customer อะไรอีกดี address เวลาที่เราเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ปิดวงเล็บ จริงก็ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะครับผม table ที่สามครับ ลุยลุยเรียบร้อยครับ table customer มาแล้ว ต่อไปจะเป็น create table เหมือนกับเดิมครับผม customer เสร็จปุ๊บเป็น product ที่ผมได้บอกไปเนาะ เปิดวงเล็บครับ พิมพ์ไปพิมพ์มาก็เริ่มชินละ <laughs> product ไอ ดี ไอ ดี ครับ ใส่เป็น int เนาะ product name text product price oops oops โอ้ยอะไรนะ price ใส่เป็น decimal แล้วกัน อืม เรียบร้อย ตึ๊บ ลุยลุยครับ create product order ครับ create order table ครับผม ไม่ใช่ create order <laughs> create table แล้วก็ชื่อ order อ่า ชื่อ table คือ order อืม ปิดครับ order ไอ ดี order นี่เป็นคำคำต้องห้ามของ SQL เพราะว่า order มันแปลว่าการจัดเรียงเนาะ ฉะนั้นถ้าเราพิมพ์ผิดเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่นั้นเท่าไหร่ มันจะไม่รัน order ไอ ดี ครับเป็น int เนาะ โอ้ ลืมบอกเรื่อง primary key เรื่อง secondary key อะไรพวกนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยอันนั้นใหม่ customer เรามีหน้าที่มาสร้าง database เรามาสร้าง table ใน SQL เฉยๆครับ โดยใช้ภาษา SQL นะ เพราะฉะนั้น primary เอาไว้ก่อน <laughs> เอาจริงมันมันเอาไว้ก่อนทีหลัง มันเอาไว้ก่อนไม่ได้นะมันมันต้องทำมาพร้อมกันเลย order ไอ ดี เนี่ย ผมใส่ตรงนี้เป็น primary key ได้ปะ primary key ปาบปาบเรียบร้อย int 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 ไม่ใช่ int เออ int integer order ไอ ดี ครับ เอ่อ order order amount เอ่อ decimal order quantity quantity นี่เป็น เป็นต้องเป็นจำนวนเต็มเนาะ int แล้วกัน โอเค ปิดเรียบร้อย ดูดิถ้าใส่ primary key แล้วมันจะรันได้ไหม ได้สิครับ เพราะมีคำว่า primary key ยังไงล่ะ ตอนแรกคิดว่าไม่ได้ใส่ primary key ทั้งหมดอะไรเงี้ย มันก็กลัวไง พอใส่ไปแล้วมันรันไม่ได้ไง <laughs> เลยคิดว่าใส่แบบนี้น่าจะรันได้นะ อีกอันหนึ่ง create table ครับ ยังยังอีกหลายอันไม่ใช่อีกอันหนึ่ง supply supplier จริง supplier เออ เปิดวงเล็บครับ supplier name int ครับ แล้วก็ primary key ซ้ำกันไม่ได้ แล้วก็ supplier name เออ ไม่ใช่ supplier name อันนี้เป็น supplier ไอ ดี ครับ ไอ ดี ต่างหากไม่ใช่ ไอ ดี อ่า supplier ไอ ดี supplier name <coughs> text ครับผม supplier เอ่อ supplier scope ไหม scope of work แบบทำอยู่ในส่วนไหนอะไรแบบนี้ จริงมันมีการใช้แบบ enum ด้วยนะ SQL enum หาก่อน SQLite enum how to create enum type in SQLite ไม่รู้ได้หรือเปล่า เอ่อ where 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 enum ผมขอลอง copy ไปวางก่อนนะ ไม่รู้จะได้ไหม อันนี้เอาไว้ใส่ตรง scope เดี๋ยว enum supplier Scope enum อาจจะเอาเป็นค่าเอ่อ marketing ใช่ไหม finance M F O O operation operation อย่างนี้ดีกว่า ตัวเต็มไปเลยแล้วกัน finance marketing อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อ่ะลองปิดวงเล็บปั๊บไม่รู้จะรันได้หรือเปล่านะครับปั๊บนั่นไงไม่ได้จริงด้วย marketing syntax เอ่อ enum อืมใช้ enum ไม่ได้เหรออืมหาก่อนนะครับหาก่อนนะ text check p type not null ต้องหาครับเราต้องหา create table name ไหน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  text check ก่อนอืมช่างมันแล้วกันผมว่ามันจะเสียเวลาไม่ใช่หรอก <laughs> โอเคงั้นไม่เอาครับอันนี้เอาเป็น scope of work ก็คือพิมพ์เองแล้วกันเป็น text เหมือนกันครับผมอึ๊บปิดโอเคปิดวงเล็บลั่นเรียบร้อยตอนนี้เรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก table ละที่อยู่ใน database ชื่อว่า King Corporation ที่เราสร้างขึ้นมาเนาะอ่ะทีนี้ไปลุยกันต่อครับ create table เหมือนเดิม table name นะครับคอนเซ็ปต์มันจะอย่างนี้เลย create table ชื่ออะไรแล้วก็มีคอลัมน์อะไรบ้างโดยที่ชนิดของข้อมูลในคอลัมน์นั้นเป็นอะไรแบบนี้เราจะไม่ลงไปถึง insert data อะไรเข้าไปนะครับผมแค่จะทำให้ดูว่าไอตัววิธีการสร้าง database ของ company เนี่ยแล้วก็มี table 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 เขาเรียกไงมี table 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 ย่อยอยู่ข้างในตัว database เนี่ยมันทำยังไงซึ่งแน่นอนครับไอ SQLite เนี่ย SQLite เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็มันมันรันอย่างนี้ได้เลยไม่ต้องใช้อะไรเยอะแล้วก็ financial trans ครับผม trans นี้เลย trans ครับผมสิ่งแรกที่ต้องมีคืออะไรเขาเรียกว่าเออทำงานสาย finance ลืมว่าทางอะไรต้องมี เอฟ เอ็น ครับ เอฟ เอ็น serial number เอ็น บี แล้วกันตัวนี้เป็นเหมือนกับ primary key ซึ่งไม่เหมือนใครเป็น int แน่นอนครับ มี description desc แล้วกันครับเอ้ยไม่ได้ des มันเป็น decrease description ละกันอ่าเป็น text ครับผม แล้วก็ description amount เป็น decimal ครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเข้าหรือออก อาจจะเป็นค่าลบก็ได้ ค่าบวกก็ได้ใช่ปะ description แล้วก็เพิ่มเติมครับ มี note ด้วย อาจจะมีอะไรแปลกๆ ก็เลยอยากให้ใส่ค่า note เอาไว้ note นี่ก็เป็น text ครับผม ปิดตึ๊บ แล้วก็รันได้เลย มาละ อยู่นี่ครับ financial trans นี่ครับผม แต่ข้อมูลสังเกตครับ มันจะเรียงเป็นแบบตัวอักษรเนาะ C D E F O P S อย่างเงี้ย มันถ้าแบบเรารู้สึกว่ามัน มันเรียงไม่สวยหรือว่าไม่ได้แบบตามใจของเราที่เราอยากได้ ให้ใส่ตัวเลขเข้าไปนะ เพื่อ organize ตัวข้อมูลใน table อย่างเงี้ยเนาะอย่างสมมติสมมติสมมติว่า customer เนี่ยเราอยากให้อยู่สุดท้ายใช่ปะก็ใส่ไปเลยนายนายขีด customer อัปเดตเดี๋ยวผมสอนวิธีการอัปเดตตัว table name นะครับผม ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เออเอออ่ะเอ่อโปรเจกต์ครับผม create table ครับที่ชื่อว่า project เปิดวงเล็บครับ project ไอ ดี แน่นอน ไอ ดี ต้องมีทุกอันครับ int แล้วก็ primary key ครับ คือที่พิมพ์ไปคือมันมันพิมพ์ผิดด้วย <laughs> แล้วก็มันช่วยเขาเรียกมันช่วยหาคำให้ครับผม มันก็เลยแบบกดแท็บแล้วมันก็รันให้เลย เป็นข้อดีครับของตัว SQLite นะครับผม ตัวเนี้ยไอตัวเว็บไซต์ที่เรารันอยู่นะครับ <laughs> อ่าโปรเจกต์ครับ โปรเจกต์มีแล้ว มี project ไอ ดี ครับ มี project name มี project name เนาะ เป็น text แล้วกันครับ text แล้วก็มี project budget ครับ budget เป็น decimal ไม่เอาเป็น int แล้วกัน มี project duration ระยะเวลาครับอู้ลืมตัว s project duration ครับ อันนี้เป็น date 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 ไหมนะ date ไหมนะ date ก็ได้ จริงๆใส่เป็น date ก็ได้ project duration project start date start ดีกว่า project start date เนี่ย <laughs> โว้ยลืมครับลืม แล้วก็ project end date อ่า เป็น date เหมือนกันครับผมพอละผมว่ามีประมาณนี้ อ่ะ รันเพิ่มเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ อ่ะ ได้ครับ create ครับ ยังไม่จบครับ table สุดท้ายละ table สุดท้ายละ document ครับ เผื่อเอาไว้แบบแชร์ document อย่างเงี้ย ลิงก์มันอยู่ที่ไหน อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ document ไอ ดี ไอ ดี ครับ เป็น int เออไม่ใช่ เป็น int นั่นแหละ ใช่ใช่เป็น primary key ด้วย โอเค key แล้วก็ document name แล้วก็ name นี่เป็น text document area อยู่ในไหนบ้าง อยู่ใน finance อยู่ใน marketing เหมือนเป็น tag อะครับผม เออ area นี้ก็เป็น text แล้วกัน แล้วก็ document link นี่ก็ใส่เป็น text แล้วกัน เพื่อเอาไว้กดได้เลย อ่า เรียบร้อยครับ table สุดท้าย ทีนี้เราจะเห็นครับทางซ้ายมือว่าไอตัว database ของเราเนี่ยตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เก้า table ครับผมมี table customer department document employee financial trans ครับผมมี orders มี products project แล้วก็ supplies ทีนี้คือมันง่ายแล้วตอนเนี้ยพอเรากดเข้าไปดูใช่ไหมครับในส่วนของ customer ซูมให้อีกซูมอีกปึ๊บปึ๊บเพื่อความเห็นชัดๆ ในส่วนของ table customer ใช่ไหมครับ เราจะเห็นได้ว่ามันคือสิ่งที่เราอะป้อนเข้าไปเลยแบบมี customer ไอ ดี มี customer name customer email นะครับผม customer amount customer address ซึ่ง order customer เราอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ order customer ไอโค้ดของเราอยู่ตรงนี้ เป็นการป้อนเข้าไปแล้ว แล้วมันก็บอกว่าชนิดข้อมูลมันคืออะไร คือ int integer ที่แปลว่าตัวเลขหรือว่าจำนวนเต็มที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตัวเลขไม่ใช่ number text นะครับผมเป็นตัวอักษรหรือว่าเป็น decimal ที่เป็นทศนิยมได้ อย่าง customer amount เนี่ยบางทีลูกค้าสั่งสินค้าสั่งอะไรเงี้ย มันอาจจะมีเศษสตางค์ด้วย มีอะไรแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องเป็น decimal ครับ แล้วก็ customer address อะไรแบบนั้น ซึ่งทีนี้ครับ แล้ว database ตัวนี้มันสำคัญยังไง ตอนสร้างมันง่ายครับ แต่ตอนที่ใส่ข้อมูลเข้าไปอะไรพวกนี้มันอาจจะยาก แต่มันก็จะไม่ยาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าเรา import ข้อมูลมาจาก Excel หรือว่าอะไรเงี้ยเราเอาโยนเข้าใส่ในเนี้ย เวลาที่เรารันใช่ไหมครับ เอ้ย ช่วยหาข้อมูลลูกค้าที่ ไอ ดี นี้ให้หน่อย เราก็ select อ่าเขาเรียกว่าไง customer ไอ ดี มันอาจจะช้านะ <laughs> มันอาจจะช้านะ customer ไอ ดี เอ่อเขาเรียก customer มันต้องทำให้ดูฮะ เดี๋ยวผมจะ insert ข้อมูลไปใน table ที่ชื่อว่า customer ดีกว่า insert into คอลัมน์ที่ชื่อ customer insert into customer โดยที่ value ของมันคือ customer ไอ ดี หนึ่ง customer name ปิยะ ผมไม่รู้ว่าผมเขียนถูกไหมนะ ผมอาจจะลืมอะไรสักอย่าง customer email ปิยะ at sign yahoo com customer amount ลูกค้าซื้อที่ สามพัน บาท อ่ะ นี่เป็นตัวตัวเลขเนาะ สามพันจุดศูนย์ศูนย์ นี้ได้ปะอืม แล้วก็ customer address ครับ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ต้องเป็น text หนึ่งสองสาม ยีรา ยู เอส เอ ที่ไหนก็ไม่รู้นะ มัว อ่ะ ปิดวงเล็บครับ แล้วลองรันดู ถูกไหมนะ ใช่ ผิดครับผม อ๋อ ลืมคำว่า value ไง insert into value value insert into SQLite เนี่ยคำสั่งง่ายๆ ผมยังลืมอ่ะ คิดดูดิ จะมาสอนนะเอ้ย <laughs> ก็คนมันลืมได้ใช่ไหม ใครๆก็ลืมได้ SQLite insert into table นะ ลืมคำว่า table แล้วก็ value insert table tables อ่ะ เรียบร้อยครับ table ที่ชื่อว่า คอลัมน์หนึ่ง คอลัมน์สอง คอลัมน์สาม ก็คือเป็นคอลัมน์ ต้องใส่คอลัมน์เข้าไป customer ไอ ดี เนี่ย เหตุผลว่าทำไมเราต้องพิมพ์แบบอย่างเงี้ย มันต่อกันมันง่ายครับ เวลาที่มันหา customer email เวลาที่มัน pop up ขึ้นมา มันก็แบบกดอันนั้นได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องมานึกว่า เอ้ย มันนี่มันคืออะไร อะไรแบบนี้มันเสียเวลา insert to ครับ value table นี้ value นี้ อ่ะ ลองอีกสักรอบหนึ่ง ก็ยังเข้าไม่ได้ครับผม near table insert into table value value หนึ่ง value สอง value สาม value สี่ เอ๊ะ ผมผิดตรงไหนนะ อ๋อ ลืมใส่ ลืมใส่ table ว่าบอกว่า table ไหน ยังอีก insert into table อ๋อ ไม่ต้องใส่คำว่า table อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย รันไปแล้วยังไม่ได้ ปิยะ should be in string should this be in string or single quote อ่า โอเค ลองดิ อ่ะ อันนี้ด้วย อ่ะ อาจจะต้องเป็น single quote ไม่ใช่ double quote เรียบร้อย เราใส่เข้าไปละ <laughs> กว่าจะได้ และทีเนี้ยเราจะเลือก เอ่อ ข้อมูลใช่ไหม select ครับ ข้อมูลของคุณปิยะให้หน่อย select customer ไอ ดี customer customer name ดีกว่า อยากรู้ว่าช่วยหาลูกค้าที่ซื้อยอดเกิน สามพัน ให้หน่อยได้ไหม สองพันห้าร้อย ก็ได้ select customer name from customer where where customer amount เอ่อ เท่ากับ สองพันห้าร้อย อึ๊บ ปั๊บ เนี่ย ขึ้นมาแล้ว ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีไง เพราะว่าคนที่ชื่อปิยะไม่สามพันใช่ไหม เออ ถ้าเป็น สามพัน แบบนี้ล่ะ ลองรันดู ปั้ง ขึ้นมาแล้ว คุณปิยะ เพราะว่ามันคือ สามพัน แล้วถ้ามากกว่า สองพันห้าร้อย ก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ สองพันห้าร้อย ผมว่าคุณปิยะน่าจะยังอยู่ คุณปิยะยังไม่ไปไหน เปี้ยง คุณปิยะก็ยังอยู่ อะไรแบบนี้ครับผม คือขอ address ด้วยได้ไหม address เราก็ select ครับ select คือการเลือก เลือกคอลัมน์ไหนให้มันโชว์คอลัมน์ไหนอย่างเงี้ยอ่ะอ๋อ customer address เช่นเดียวกันครับ กรณีกับไอตัวของเทเอาอะไร table อื่นๆเลย table department table document อะไรพวกนี้เวลาที่เราอัปเดต insert into value เข้าไปเนี่ย insert into table value เข้าไปเนี่ย insert into value ดีกว่า table อย่าไปจำเพราะจำแล้วมันจะเป็นเหมือนผม <laughs> นึกไม่ออกว่ามันคืออะไรเนี่ย ข้างล่างครับมันก็จะรันขึ้นมาละเนี่ยเป็น customer name แล้วก็ customer address ที่อยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราเลือกขอแสดงให้หน่อย customer name คนที่ชื่อนี้ที่อยู่ด้วยจาก table ที่ชื่อว่า customer ครับผม โดยที่มีเงื่อนไขก็คือ customer amount จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สองพันห้าร้อย ถ้าเกิดว่าข้อมูลมันอยู่เนี่ยเวลาที่เราเรียกเราไม่ต้องไปกดหาหาไม่ต้องไปเปิดไฟล์หลายๆอย่าง เปิดแค่ตัว database ตัวนี้แล้วเราก็รันโค้ดแล้วเราก็หาได้เลย แต่กว่าแต่ก่อนที่จะรันโค้ดได้เราก็ต้องรู้นะว่าแต่ละ table เนี่ยเขามีมีองค์ประกอบอะไรข้างในบ้าง มีคอลัมน์ที่ชื่ออะไรบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคือคอลัมน์อะไรแบบเนี้ย เราเนี่ยแหละจะงงเองครับผมเนี่ยอย่าง เอฟ เอ็น serial number เนี่ยอ่าเป็นเป็น primary key มันก็จะเป็นรูปกุญแจนะเพราะมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นเป็นค่าที่แบบ unique ของมัน order ไอ ดี product ไอ ดี อะไรแบบนี้มันไม่ควรมีการซ้ำกันมันห้ามซ้ำมันเป็นข้อมูลที่ห้ามซ้ำถ้าเกิดว่าเป็น primary key ประมาณนั้นครับผมอ่ะพอหอมปากหอมคอหอมอะไรกันแบบงงๆ ไม่รู้ถึงไหนอะไรยังไงเนาะเพราะว่าผมอะวันนี้คือกะจะมาสอนแค่ทำ Database เฉยๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าไอตัว Database ในของ Company เวลาที่มันต้องสร้างขึ้นมาแล้วต้อง insert ต้องทำข้อมูลอะไรยังไง มันทำยังไง เออเลยเอามาแชร์แค่นี้ วันนี้ไม่ได้มาสอนว่า SQLite ใช้ยังไง SQL ใช้ยังไง SQL ภาษา syntax มันคืออะไร เพราะเป็นตัวผมจริงผมก็ลืมเพราะว่ามันเยอะ ผมว่าเปิดหาแล้วก็เออลองรันรันดูมันก็จะเป็นประมาณนี้เวลาที่เราเรียกใช้ Database ต่างๆ อันนี้ต้องลองไปเล่นเอง แต่สิ่งที่ยากคือเสียเวลายากและเสียเวลาคือ ถ้าข้อมูลมันไม่ได้อยู่ใน format ที่ตาม SQLite มันต้องการนะครับ เราต้องมานั่ง manual มันจะค่อนข้างใช้ระยะเวลานิดนึงในการที่จะดำลงไปแล้วก็แบบ copy insert วางวางวางอะไรแบบนี้เนาะเนี่ยก็คือเป็น SQL ภาษา SQL หรือว่า SQL ที่เรารู้จักกัน ลองเล่นดูในตัว ดับเบิลยู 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 ดอท เอส คิว ไลท์ ได้นะครับผมมันมันค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สวยด้วยมันใช้ได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลองไปเล่นกันได้นะครับผมอ่ะนี่ก็หวังว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจเทคนิคการสร้าง Database อะไรต่างๆ ไม่ได้ลองเล่นไม่ได้ลองลบไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเตรียมมาแค่สอนว่าสร้างยังไงแล้ว company หนึ่ง company มันควรมี table อะไรที่อยู่ใน Database ของ company บ้างใช่ไหมอย่าง King Corps เนี่ยที่ผมสร้างขึ้นมาแบบ fake ขึ้นมาเนี่ย มี table อยู่ประมาณ เก้า table แล้ว อันนี้ company เล็กๆ ที่แบบเพิ่ง setting up นะ มันมีอยู่ด้วยกัน เก้า database อะถ้าแบบเป็น company ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการเก็บข้อมูลมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้น เก้า table อาจจะไม่พออาจจะต้องมากไปกว่านั้น อืมนี่ก็เป็นการลอง run ครับผมลอง run ไม่ใช่ long run ที่แปลว่าแบบระยะยาวนะ เป็นลอง run database ลองฝึกฝึกฝนการทำ table ดูแล้วกันให้กับตัวองค์กรก็ประมาณนี้หวังว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะครับผมถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้มันถูกใจกดไลค์ใช่เลยให้ผมแล้วก็กดติดตามมาด้วย จะได้มีวิดีโอมีมาให้ทุกคนได้ดูบ่อยๆ แล้วก็มีโปรแกรม Membership นะครับผมสนับสนุนให้คอผมไม่แห้งได้นะครับผมผมชอบพูดไปแล้วก็คอแห้งเพราะว่าพูดไวแล้วก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องได้บางที <laughs> เอาไว้เจอกันวิดีโอตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ